คันช่อง YouTube ผ่านสิซื้อกล้อง GoPro มาถ่ายจังสิงาม FC บอกกล้องมันคือบ่อยากอันนี้ปานใดมันบ่อยากงามปานใดเนาะเพราะว่ามันเป็นกล้องโทรศัพท์ ตอนถ่ายเฮาก็ว่ามันแจ้งคมชัดอยู่เด้บัดตอนเฮาเอาไปอัพลงเนาะมันเป็นจังไดมันเปลี่ยนจากที่ว่า อันนี้มันไปลบลงแนวใดก็บ่ฮู้ว่า ยาดีตัวนี้สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่ากับ BaoPhone channel สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทาง Facebook แล้วก็ YouTube เนาะมื้อนี้มากินข้าวแลงพี่น้องกินข้าวแลงพามากินข้าวอีกคือเก่าเช่นเก่าเช่นเคยนะจะได้มันก็กฎเกณฑ์มันก็ได้ส่ำนี้เนาะ <laughs> มื้อนี้สามชั้นเนาะสามชั้นจ้ำแจ่วกะปิสามชั้นแซ่บๆแซ่บๆแจ่วกะปิมีแจ่วซี้นดาดเนาะคือว่าเอาก็มาเฮ็ดสุกี้สุกี้ดีหน่อไม้เนาะหน่อไม้เฮาเองมาบางแดงก็เลยมาเก็บต้มโอ้สุดยอดเลยเด้อมาเมาหลายใหญ่ห้างมานี่กินข้าวนำกันพี่น้องจะก็เอาข้าวหน่อยจ้ะเอา
บ่ได้นะสิกินเลยเพราะอันนี้มันมีส้ม
มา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 สามสันสามสันจ้ำแจ่วกะปิครับครับครับสุดยอดพี่น้องกินกับข้าวหุงแซ่บหลายพี่น้องภาษาไทยเขาเรียกว่าข้าวสวยข้าวสวยจะได้กินจนเลิกนะคักหลายคักหลายโอ้เป็นจังได๋น้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวบ่ได้บ่น้อมื้อนี้อยู่นี่ปกติกินข้าวเลิกเนาะคักหลายคักหลาย สามหน่อเนาะ สามหน่อเลย มันแกงก็ได้หม้อบักใหญ่ มีแต่หน่อบักใหญ่เนาะ หน่อไม้อย่างเนาะหน่อไม้เฮาเอง พอได้กินจังซี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็เลย พอได้กินไปสิแหละวิถีชีวิตแบบชาวบ้าน อยู่บ้านนอกคอกนา คล้ายๆจังแต่ว่า พอมีหน่อไม้นี่แหละ หน่อไม้ก็บักฮุงเนาะ นี่ ชิ้นไข่อะไรอยู่ มันจะหนามากจากตายไปเลยชิ้นไข่เลย นี่หน่อไม้ใหม่ๆเนาะ หวานดิ แซ่บเป็นยัง สามชั้นกับพอดีแซ่บพี่น้อง หมูอ่อน หมูน้อยเนาะ แค่นี้แต่บ่ถึงหมูน้อย บ่หยาบ พอดีแซ่บ มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องเฮาผู้ใดอยากก็มาเด้อ หน่อไม้ก็มีอยู่ ยังอยู่ มะฮุงก็ยังอยู่ พอได้ต้มรสแกงอยู่เนาะ อยากกินตำส้มกับ สบายๆ ต่อยลงมา ก็ได้ปลูกตั้งแต่น้อยหนึ่งเนาะ ดินถ้ามันแคบมันปลูกหลายบ่ได้ ตั้งแต่เฮือนกับห้องน้ำก็เต็มเลย เพราะวางตั้งแต่มองตูบน่ะ เนี่ยเฮ็ดตูบใจก็ครับ ทางยางพอตั้งแต่ลมแต่เนาะเฮ็ดจั่งใด คอยอยู่ไป คักหลายคักหลาย หน่อไม้ก็สุดยอดพี่น้อง เพราะมันเป็นหน่อไม้ใหม่ จัดมาแล้วก็ มาอันนี้ต้มเลย เนื้ออายยังเกินย้อนหอน ปรุงมา กินพวมฮ้อน ย้อนพวมเมา ฮ้อนหลายก็บ่ได้ ปากโพง <laughs> มันนี่แปลกเงียบบ่เงียบกินแบบ เงียบเงียบเนี่ย เพิ่นได้เฮ็ดสุกี้มากินเด้อ เพิ่นได้กินแต่สุกี้แต่ว่า
ของมัก
ของมักเพิ่นได้สุกี้ สุกี้อเนกประสงค์ คันช่อง YouTube พัน สิซื้อกล้อง GoPro มา ถ่าย จังสิงาม FC บอก กล้องมันคือบ่อยาก อันนี้ปานใด มันบ่อยากงามปานใดเนาะเพราะว่ามันเป็นกล้องโทรศัพท์ ตอนถ่ายเฮาก็ว่ามัน แจ้งคมชัดอยู่เด้ บัดตอนเฮาเอาไปอัพลงเนาะ มันเป็นจังได มันเปลี่ยนจากที่ว่า อันนี้มันไปลบลงแนวใดก็บ่ฮู้ว่า โทรศัพท์เฮาก็รุ่นราคาถูกแน่เนาะ อันหา6ล้านของเขา กล้องก็สิได้เรื่องอยู่ อันของเขามันอยู่ล้าน หนึ่ง2 ล้านเท่านั้นเนาะ ความแจ้งความงามมันก็อาจสิบ่เท่า จังไดก็อดสาเบิ่งไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละ ฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามเนาะ เข้ามาเบิ่งวิถี ชีวิตการกินแบบบ้านเฮา บ่ต้องหรูหรา สบายกิน ให้เฮามีความสุข ในการกิน บ่ต้องซีเรียสบ่ต้องไป สนบ่ต้องไปวดอิหยังนะ เฮ็ดในสิ่งที่เฮาเป็นนั่นวะ อู้ เฮามีส่ำนี้เฮาก็เอาส่ำนี้ ส่ำนี้ก็หรูหราหมาเห่าเลยล่ะ ก็จะบ่กินหน่อไม้เนาะ
กินนี่ค่ะ บ่ปานใด
แซ่บเนาะ สุดยอดเนาะ มันหวานเหรอ เป็นน้ำตอนทับปลูกนำกันบ่
เป็นหยัง
มันได้หวาน <laughs>
ตอนแลงคือสิฝนตกอีกแล้วเบิ่งทรงค่ะ
มีโอกาสอยู่ ท้องฟ้าเริ่มอยากแรงมาแน่เด้อคลิป
คือ
เออ เผื่อเริ่มมาแล้ว น้องจดจุกกี้เมียก็กินเลยนะ อ้าว จุกกี้ก็แสบเนาะ หอนๆ นี่ แบบนี้พี่น้องเอ้ยกินบ่คือบ้านคือเมืองหมู่ดอก มีหยังนั่นลงใส่บาทเดียว นี่ว่าสิเอาลงใส่เบิดบาทเดียวอยู่ย่านพี่น้อง FC ตกใจ
อยากให้น้องตื่น
จังได๋สิตื่นบ่ มันกินได้จังได๋สิว่า ของหวานของข้าวหม่ำมันเข้าบาทเดียว สิหาอย่าง ให้มันลงเข้ามาปนกันอยู่หม้องเดียวกัน อ้าว คักหลายพี่น้องคักหลาย แซ่บเลยนี่ สุดยอด แบบบ้านๆเฮา ฝีมือเมีย นี่เฮาเองเฮ็ดเองตัวนี้ ให้เมียซอยบ่ได้ ตอนใหญ่กว่านี้โปอีก เฮาเฮ็ดบางๆ สุกไว้มันหวาน มันแซ่บ ให้เมียต้ม ตอนบ่ได้สะเพ บางตอนก็น้ำน้าเกือบจะเพ
บ่ถนัด
ต้ม2ชั่วโมง3ชั่วโมงมันยังบ่จืด วันนั้นเอาขึ้นมาเลย กินแบบขมๆนี่นะ สุดยอด แต่เฮาก็กิน กินจนเบิด กินก็บ่ได้เมียเห็นมา เอาคือว่าเพิ่นนอนล่ะ
บ่งาม
ผู้ใดอยากมาเด้อพี่น้องเด้อ แกงหน่อไม้ หักซื้อของมาใส่เองแหละ เราอยู่เฮือนมีแต่หน่อไม้ มาพริก ผักเผ็ดอีหยังก็บ่มีอีกเลยนะ เขาเบื่อเขาหยังก็บ่มี เพื่อนนี่เขาบ่ได้กินข้าวเหนียว กินข้าวเจ้าตามเมียเฮ็ดหยังก็ต้องตามเมีย ปรับใจเมีย เมียบ่ปรับใจเฮาก็อย่า จนสิลงรสชาติข้าวเหนียวน่ะ ปกติก็มักกินข้าวเจ้า แต่ว่า มันบ่อิ่ม มันอิ่มไว้แล้วมันอยากอีก มันอิ่มไว้แล้วมันก็อยากไว้ มันบ่คือข้าวเหนียวข้าวเหนียวเฮาทน ถ้าได้กินหัวกลุ่มมื้อนั้น สุดยอดเนาะ หาเงินออกอีกก่อนจังสิซื้อของมาเมียน ฟังเบิ่งอีกก่อน ทิศหน้า ทิศหน้าของทิศหน้าของทิศหน้า ซื้อปลานิลมาเผา เป็นตอน กับขอบกับขัว
พันปลาเนาะ
เนี่ยเฮ็ดพันปลาอู้แซ่บ
พันปลากินกับข้าวเหนียวนี่มันก็โอเค
ก็เลยเบิ่น กินกับข้าวเหนียวข้าวเจ้าอิหยังของกินอิหยังก็เข้ากันเบิด ยกเว้นแต่แกงเผ็ดแกงอะไร ต้มเค็มกินกับข้าวเหนียวมันบ่อยากเข้ากันไปเลย
หมูเข้ามาพันปลามันก็มันอยากกินกับข้าวเหนียวอยู่บ่
เออกินจนได้ก็ เข้ากันหมดอยู่ดอกกินกับเฮาสิกินขณะกินกับข้าวเจ้ามันยังเข้า ขณะกินกับข้าวเหนียวเบิ่น แบบเราละเฮาก็กินข้าวเหนียว มันจังแข็งจังแห้ง สุดยอด มื้อนี้อิ่มคักอันนี้ หน่อไม้ เต็มจานได้พูนจานได้นี่ให้ ผู้เดียว เนี่ยบ่กินนะ คักกันนี้พี่น้อง แซ่บๆมันหวานเนาะ มันก็สุดยอดดีนี่ เบิด คักๆ
ทำอะไร
คักหลายพี่น้อง ถือว่าโอ้มื้อนี้ สุดยอดมัน กินข้าวได้เรื่อง จื้อข้าวกับบ่ไหว เดี๋ยวจะกินมันแพง เราก็มากินจังซี่เนาะ เอ้า บ่เข้ากล่องน้ำพอบ่
ทักทาย FC วะ
โอ้ อุ้ยบ่ได้กิน โอ้ยสุดยอดเอามาอีกเนี่ย บ่อิ่ม กินข้าวต้องกินน้ำได้ Thank you
พูดไทยอีก เออพูดอังกฤษอีก
อ้าว โอ้ย สิตัดออก มันเสียงมันมาเอง โอ้ยพอมีเวียกมีงานเด้อเนาะพอถ่ายคลิปดินนี่นะลูกเอ้ยถ่ายคลิปให้ FC เบิ่งซั่นล่ะว่า ลูกบ่เขามาเข้าเกาะนำพอเนาะ <sighs> พอดีเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้เนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อเข้ากดไลค์กดติดตามให้เด้อ ขอขอบใจนำพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชม คลิปของเฮาตั้งแต่ต้นจนจบ นี่ก็ ถือว่าฮอด21นาทีเนาะ21นาที22นาทีแล้วก็ ขอขอบมกขอบใจนำได้ๆเด้อ อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนลำดับด้วยๆเด้อบ๊ายบาย